บางครั้งเราก็ตัดสินคนอื่นจากภาพที่เราเห็น โอ๊ย เธอทำบ้าอะไรเนี่ย ทำไมซุ่มซ่ามแบบนี้ เสื้อผ้าก็มอมแมม กลิ่นเจ้าเหม็น รู้ไหมว่ารองเท้าฉันคู่ละเท่าไหร่ ทำความสะอาดเป็นไหมเนี่ย ไปให้พ้น โทษค่ะ ฟ้าจะรีบทำความสะอาดให้ ในความมืดมิด แสงสว่างของจิตใจยังคงทำงาน คุณสมชายครับ มีคนเก็บโทรศัพท์คุณได้ที่แผนก ใครเก็บได้คะ ขอบคุณมาก จะให้ทิปอย่างงาม อ้าว เธอเองเหรอ อุตส่าห์ทำความดีเป็นด้วยนะ อ่ะ นี่ค่าตอบแทน คุณเมย์ครับ คนที่เก็บมือถือคุณได้ และรีบนำมาคืนคือ น้องฟ้า พนักงานทำความสะอาดของเราครับ ฟ้า ฉัน ฉันขอโทษจริง ๆ ฉันดูถูกเธอมาก ทำที่เธอมีน้ำใจกับฉันขนาดนี้ ไม่เป็นไรค่ะ มือถือสำคัญมาก ฟ้าเข้าใจ ความดีไม่ต้องการคำขอบคุณ แต่การสำนึกผิด คือรางวัลที่มีค่าที่สุด